เอาละครับผมนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมเราควรช่วยกด Subscribe Channel Boss ที วี กันด้วยนะครับผมนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะ เอาในครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะซึ่งเราในผมจะมารีวิว Add-on นั่นเองนะครับผมนะเป็น Add-on เกี่ยวกับ <coughs> NPC แหกคุกนั่นเองนะหรือเอ่อนักโทษ NPC นั่นเองนะครับผมนะฮะก็สำหรับใครที่อยากเล่น Add-on นี้นะฮะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมนะฮะก็โอเคเรามาดูตัวแรกกันเลยนะมันซึ่งมันจะมันจะมาแทนเจ้า Spawn Wither นะครับผมแล้วก็สเตมันก็มาแทนเออไอชิบหายแม่งหลอนในตอนนี้ <coughs> แล้วก็ skeleton แล้วก็อะไรสักอย่าง scary สักอย่างเนี่ย scary อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะก็แล้วก็มันจะเพิ่มปืนเข้ามานั่นเองนะครับผมนะเป็นปืนพกนั่นเองนะฮะก็เรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะฮะก็ดูนะมันเป็นตัวใหญ่มากเลยชิบหายละ ซึ่งเราปรับไปโหมด survival มันจะทำการโจมตีเราอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออ โอเคนะเรามาดูตัวที่สองนะมันคืออะไรมันคือเจ้า เอ่อ NPC นักโทษที่ถือธนูนั่นเองนะหรือ skeleton นะครับผมนะฮะก็นี่ก็คืออะไร เฮียทำไมหน้าตามันโหดจังวะ แล้วก็ มีอะไรรู้สึกว่ามันจะเก็บดาบไว้หรือเปล่าวะไม่ไม่รู้ดิเก็บธนู ไม่รู้เหมือนกันนะซึ่งเวลาผมเสกได้ปุ๊บมันจะมีชุด ทองด้วยหรือปะเออ ตัวไหนไม่รู้อะเออนี่ไงมันจะมีชุดด้วยนะฮะเออเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากอยู่นะฮะก็นี่ไงในชุดชุดชุดทอง อือหืออย่างเฟี้ยวนะก็ซึ่งถ้าเราปรับไปโหมด survival ก็น่าจะทำร้ายเราอยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งเรามาทดสอบปืนดูนะฮะว่า แรงหรือเปล่านะหนึ่งนัด สองนัด สามนัด สองนัดอยู่แหละ สามนัดโอเคประมาณสามนัดตายนะสองนัดโอเคแม่ง สรุปมันกี่นัดวะเนี่ยโอเคนะก็ถือว่าแรงอยู่เหมือนกันนะฮะปืนนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นโหมด survival ดูนะว่ามันจะทำร้ายผมหรือเปล่านะฮะโอเคไม่พูดทำเพลงนะแม่งกลัวแม่ วิ่งมาเป็นฝูงแน่เลยจังหวะนี้เอาแล้วนะฮะโอเค นะฮะโอเคตอนนี้ปรับเป็นโหมด survival แล้ว มาแล้วนะอือหือมาเป็นขโยงไอสัตว์โอ้โหแม่งวิ่งไวซะด้วยเฮียเออเฮ้ยมันมันตีกันเองเว้ย โอเคเป็นอะไรให้เฟลอยู่นะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเจ้า add-on นี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะก็ขอลากันไปก่อนนะไงฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเพื่อกำลังใจผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบาย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย